อามัสึมากาซูชิ นั่น
กดเข้าไงวะเออ ว้าวว้าวใช้นูตีแม่งตายโคตรไวเฮียโอ้ยสัตว์20 นาทีก็ตายฮะ ใช้เจซอสแม่ง1 ชั่วโมงตาย ไม่เล่นไม่เป็น กินอะไรดีวะระหว่างอึดกับแรง
แรง
เชมเมอร์ สเปเชียลลิส ดังมาสเตอร์ แรงๆนั่นแหละ
ทับเส้น
โอ้โห อืม ได้ Speed Sharpening มาวะ โคตรโหด เราอาวุธไวขึ้น เริ่มเลย โซโล่ เลเวลนิ่ง มันเกม
พูดชื่อกูทำไมวะ
มันยังไม่แหลกวะ ทำไมเกมกูถึงแหลกกูไม่เข้าใจวะทำไมสมัยก่อนเล่นแล้วมันไม่แหลกวะ
ลง texture pack
เลิกลงอะ
ลง texture pack อะ
ไม่ได้เปิดด้วยซ้ำนั่นอะ ฟรีดอมอยู่ไหนเหมือนกัน
มี มีอยู่แบบว่า
เพื่อยังเจอเดียว ฟรีดอมอยู่ไหนแม่งก็แหลก กูไม่เข้าใจ เล่นแต่ก่อนไม่แหลก อยู่ดีก็แหลกขึ้นมา
โอ้ ย ไอ้เหี้ย
ตาย โคตรแรงสตัน
จะโดนได้ไงวะ
ติดพิษ1,000 damage ตัวอะไรวะตรงนั้น
ลาเดียน โอ้ยตายจริงไอ้เหี้ย
อัดคลิปก่อน เอ้ย อัดคลิปก่อน เอาไปดูความแหลก เฮ้ยเดี๋ยวปิด
ไม่ได้เอาล้างมาด้วยไอ้เหี้ย
เปิดกัน เปิดสูตร
บัฟก็ไม่ได้บัฟ
เปิดสูตรในเพชรกัน
จะตายก็ตาย เฮ้ยเมื่อไหร่พีชจะหมดวะ ไม่อย่างแรงไอ้เหี้ย
มันแรงนะเว้ย ประมาท เราเตียวตาย บอกเลย
แม่งว่าจะไม่โดนละจะไม่โดนละพิษกูยืนอยู่หลังมันด้วยซ้ำอะแม่งเล็งแมวกูอะแล้วแม่งม้วนมาโดนกูได้ไงไม่รู้
โอ้กูโดนแล้วชิบหายแล้ว
ตาย
เก็บอาวุธไว้ก่อนกู
เออโดนได้ไงวะ
บินบินดิกูจะได้ปลามันตัวเล็กจังวะเนี่ย small size ป่ะเนี่ยเฮียตัวโคตรเล็กเลย กูคิดไปเองวะ โอ้ย เอ้ย ไม่หล่นได้ไงวะไอ้เฮีย โกงกูไอ้เฮีย
โอ้ กูหลบแล้ว
เอ้า มันไม่หล่น
ฮิตแรกไม่โดนฮิตสองโดน
ไม่หล่นได้ยังไงกันวะไม่เข้าใจวะไอ้เฮีย เก่งขนาดนั้นเลยไงไว้ตัวเนี้ย
โกง เก่งเลย
หรือท่านี้มันไม่โดนวะปกติท่านี้มันโดนมันเป็นราเทียนธรรมดา เนี่ยมันไม่หล่นเนี่ยไอ้เหี้ยโกงไอ้ควาย
กูจะตายแล้วโดนพิษสองรอบ
อย่าตายดิ นี่มันเซียน นั่นกูหลบได้โคตรเท่ โอ้ย
หรอ
ไอสัตว์ถ้ากูเล่นธนูนะ เราบินอยู่แม่ง damage ฟรี
โอ้
บอกเลย free hit ส่งแม่งหลับกัน
โอ้แม่งดักหน้ากู
โอ้โหกูปาไม่โดนหนึ่งทีละ
ช่วยด้วย
ช่วยเฮียอะไร โอ้แล้วมึง ไอ้เฮียเอ้ยแม่งไม่มีคนช่วยกูวางระเบิดแล้ว ช่างแม่งละ จบกันไป
รอกูดิ ไม่รอกูหายอะ
แม่งนานเนี่ยเดี๋ยวมันตื่นนะเว้ยไอ้เฮีย
มึงเข้ามาตีโดนให้กูดิ
มันก็โดนมอนด้วยไงมันก็ตื่นเหมือนกันแหละ hitbox มันโหดร้ายเกมนะ
มึงก็เล็ง hitbox มึงก็เล็งให้มันโดนให้กูอ่ะ มึงไม่เซียนอ่ะ
ทำไม่ได้หรอกไอ้เฮียเกมเนี้ย
กูทำได้
โอ้ยมุมกล้องเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูปานี่กัน
ปลาใส่กูทำเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ นั่น
นั่น
กูเองแหละแมวกูไอ้เหี้ย อะไร โอ้มันจะยิงเลยไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรแม่งไม่ตั้งนานแม่งก็ไม่มานะไอ้เหี้ย โอ้ย
โอ้ยหัวคุย้
ไอ้สัตว์เอ ย ตายเหี้ยโอ้ยร้องอะไรนะนักหนาวะไม่เข้าใจวะ ช่วยด้วยช่วยด้วยกูไม่อยู่แล้ว
ตายอะ
รีเลือดกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่งมาทำเหี้ยอะไรกันนักหนาวะกูยังจะยิงเลยแม่งไม่ได้ยิงสักทีนะ
แม่งช็อตโคตรสำคัญเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงไฟดักกูไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้กูตายแล้วเนี่ย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย โอ้ยกูรอดได้ไงวะกู
น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
โดนไฟโอ้โหโดนไฟเหี้ยมันโดนไฟแรงอย่างนี้ขนาดชุดมันกันไฟ10เลยนะไอ้ชุดเนี้ย
ชุดตัวมันเองนะเว้ย
เข้าไปปาให้มันจบดีไปดังบอลเนี่ยเจอใครกูปาคนนั้นก่อนเลย เหมือนไอ้เหี้ยนั่นไปแล้วอ่ะโกลาเทียน
ไปแล้วไปแล้ว
ตีเทียตัวเอาโกลาเทียนกัน เดี๋ยวแม่งก็มาหากันอีกละไอ้สองด่านนี้ชอบบินมาบ่อยๆอยู่ มันไปด่านไหนวะน่ะไอ้เหี้ยด่านคนละด่านนี่หว่าไปผิดด่านนี่กู ไม่ปา Flash Bomb เลยแม่งแล้วแม่งโกงไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน Flash Bomb เกือบกดออกจากเกมแล้วเมื่อกี้จะกดสูตร
ไปออกจากเกม
มากับดักกัน มาดิเฮีย มาโชว์เซียนในลอง speed sharpening ดิ3 ทีนะ โอ้ย15 เพชร เปิดซัมทำ โคตรแรงโคตรลื่น มันพ่นอะไรนักหนาวะมึงก็วิ่งมาสิวะ นั่น โดนละ โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันโอ้โหแม่งไม่คุ้มเลยว่ะกู ได้ยิงแล้วทีไว้กูไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะโดดดีอะดีกว่าโดด
โอ้โห้
โอ ยมาทำเหี้ยอะไรกันนักหนาวะไม่เข้าใจไว้สัส โอ้ยแล้วแม่งก็คำรามแล้วกูก็ขยับไม่ได้เนี่ย เฮ้ยปลาโดนหนึ่งตัวแล้ว
โดนกิน
โอ้ช่วยด้วยไอสวยสวยไอสัตว์ แม่ง ไอเหี้ย
มันไปคู่เลยว่ะ ไม่ได้ไปคู่เดี๋ยวไปคนเดียว
รอสถานการณ์ก่อนจังหวะนี้ก็กดสูตรรอนะ มาหากูหนึ่งตัวละต้อง
ก็สุดเหี้ย
สูตรรี FPS เพื่อความแรง แล้วกูกดสูตร
ดีพวก 30 วิเหี้ย
60 FPS มันจะไอ้นี่เปล่าวะ เกมมันจะเร็วขึ้นเปล่าวะ monster มึงก็จะเห็นเร็วขึ้น
มันก็เปิด ลองดิ
ไปตีลาเทียนกัน ไอ้นี่ช่างแม่มันไอ้นี่ง่าย Flash Bomb แป๊บเดียวแม่งก็ตายอะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อยได้ตีอะมันโดน Flash Bomb ไม่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้งงไว้อะ มันโดน Flash Bomb ไม่เป็นไรไม่เข้าใจไอ้สัส โอ้ไม่โดนวะ ไอ้ hitbox มันกว้างๆมาท่าเนี้ย
กัน knockback ทำเหี้ยได้วะกูว่า knockback เหมือนเดิมไอ้เหี้ย โอ้ แม่งโคตรหลอกลวงบัฟกระจอกไอ้เหี้ย
stun เดียวเนี่ย โอ้ยโดนปะวะ
อันนี้กัน stun เหรอ
กันไอ้ knockback มันกันอะไรไม่รู้แต่ถ้าอันนั้นมันคือ stun เลยกูว่า ไม่เอาโครันกันถ้ามึงอยากให้มันไม่ stun อะ knockback ก็คือเหี้ยไม่รู้เหมือนกันไอ้สัส
โอ้ยติด แม่งเสียยาโคตรเยอะเลยว่ะ
โอ้ยมึงเก่งอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ค่อยตีมันเฉยแหละไม่รู้ทิก แต่มึงโดน Flash Bomb ไม่ได้เนี่ยหัวร้อนหน่อยเหี้ย โอ้ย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  bro แม่งม้วนมาด้วยนะไอ้เหี้ย บินไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ยไอสัตว์น่ะแม่งสลับโซนกันแล้วกูหนีกัน ไอ้เหี้ย สลับโซนกันไอ้เหี้ยไปละ มาโซน6จริงด้วยว่ะแม่งเดาทางถูกว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะ
ช่วยด้วย
อยู่ไหนแล้ววะ ไม่ใช่ไปไหนของมันวะไอ้เหี้ยโซน5มันไปโซนนี้ด้วยเหรอวะลาทารอสลาเทียนปกติ
ไม่ห้า มันกินอยู่เนี่ย
โอ้โหมาไม่ทันการแม่ง ฟรี
โอ้ยไม่ทันการไอ้เหี้ย มันโดนได้ไงวะ
มุมว้าวโดนอะไรไม่รู้แต่แม่งล้มแล้ว ปั๊ม ทำไมไอ้เหี้ยสวีทแดกนี่มันเป็นสายธาตุมันจะได้ตีสายฟ้าแรงสุดๆจะมาเป็นสายสลับกันน้ำเหี้ยอะไรวะสาย power
อ่า โอ้ย
นั่นตีโดนปีกกูล็อกกัน headlock ปกติแม่งตายไปแล้ว
ตายละ
เลือดเหลือ 4,500 แล้วนะเลือดมอนโคตรน้อยเดี๋ยวบอสแม่งตายแล้ว
เอ๋
อะไรเนี่ยมาอีกแล้วเหรอวะไอ้เฮียมึงเลิกมาดิไอ้สัส
โอ้
ไอ้เฮียนี่ มาทำเฮียนักหนาวะไอ้สัส แหลกนะเว้ยเย็ดแม่โอ้ท่าเฮียอะไรเนี่ยพ่นใหญ่3 รอบติด เคยใช้ปะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้า
อุ้ยมัน
หลบก่อนกูไม่อยู่แล้ว
อะไรกันนักหนาวะ ไปด้วย
ไปละ
ไปแล้วไปแล้วสหรัฐไปแล้ว
วู้ อย่ามาอย่ามา กูแหลกจังวะไอ้เหี้ย ถ้ากูลื่นนะแม่งตายไปนานแล้ว มันคอมโบจัดไอ้เหี้ยแม่งพ่นไฟ2
อุ้ยอะไรนักหนาวะ
รอบแล้วก็ฟาดหาง แม่งคอมโบ
ยังโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เก่งกว่าซื้อเราได้ยังไงวะไม่เข้าใจวะ
อุ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวแม่งก็ล้มเดี๋ยวแม่งก็ล้ม เล่นดาบใหญ่แม่งตายไปนานแล้วไอ้เหี้ย บอกเลยอยู่แต่บนพื้นดินเนี่ย เล่นธนูแม่งตายไปนานแล้วนะถ้ามาบินบินตีลังกาไหนเหี้ยโคตรฟรีฮิตจัด
เอ๋ยิงไกลๆยิงนั่นอ้วน
บินมาตีลังกาโคตรฮาเลยว่ะ ปึ๊บ หลบหลีก นั่นไอ้เหี้ยกูสกัดกั้นไม่ให้มันใช้ท่าได้นะยี่กำลังกระโดดเลยนั่นโดนไอ้เหี้ยแค้นมานาน เฮ้ยกูไม่โดนได้ไงวะ อีเวียจัดไอ้เหี้ย
ฮิตบ็อก
อีเวียโมเมนต์
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรคอมโบเลยท่าเนี้ย ไอ้สัตว์แม่งพ่นแม่งตีลังกาใส่ แบบ non-stop
เฮ้ยหยุดได้แล้ววะ มันพ่นโคตรมันเลยว่ะไฟ
เหี้ยคมหมด แล้วมันเก็บจริงๆมันจับไปแล้วเนี่ยตอนนี้
มันพ่นไฟมันกว่าละล้อเด็ก
นั่น เหี้ย มันภาคพื้นดินไง เมื่อลงคลิปแม่งหาปะโคตรแหลกเลยว่ะในคลิป น่าจะฮาอยู่นะ
อยากเห็นอะไรเฮีย
เสียงไม่ตรงกับภาพครับ ไม่เป็นไรครับผมดูได้
เดี๋ยวไม่ต้องกับภาพครับ ไม่เป็นไรครับผมดูได้
โอ้ย ไปไหนวะ จะจบกันไป แล้วเนี่ยบินไปโซน9แล้วใช่ไหมเนี่ย งานเปลี่ยนโซนเล็กน้อย ไปไหนวะไอ้เหี้ย มันไปไหนวะไอ้เหี้ยโซนไหนวะน่ะ
มาทางนี้ก็ได้ป่าวะ
มันคือโซนเหี้ยอะไรวะบนนั้น
ไอโซนสี่อะ
มันอยู่โซน2แน่เลย เอาดักเลย จะจบกันไปดิ กู restore กัน restore เพชร สูตรโกง สูตร hack เครื่อง
โอ้ยหมูชน มาดักละ
ดูกูปาเลยเดี๋ยวกูปาเลย1 2ดูนะเดี๋ยวล่อมาโดนเดี๋ยวมันหลับเลยอยู่ไหนวะกับดักไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งหลับเลย นั่นมึงดูไอ้เหี้ย
นั่น นั่น
โคตรงงไอ้สัส หลับทันทีนะไอ้เหี้ย วิ่งมาหาแม่งมันจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่าวะ เดินไปเดี๋ยวแม่งก็เดินมาละกูว่าคอมโบกัน เอา flash bomb กัน เปลี่ยนมาอยู่โซน6มา เป็น flash bomb เลยไม่เก่งหรอกไอ้เนี้ย มาโซน5แล้ว
มีสลีปไนท์
ล่างมา100ตัว กูป่าช้าไปว่ะไม่งั้นแม่งล่วงแล้ว เฮ้ยกูลืมอัปเกรดอาวุธ หมุดมาไอ้เหี้ย นั่นไอ้เหี้ยแม่งตีแม่งขุดทีเดียวได้แม่งกูนึกว่ามี speed sharpening
ตันหลับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเอ้ยกูตีมันจัดมีระเบิดเหรอวะไอ้เหี้ย
มีดิกูไม่ได้วาง
เฮ้ยมึงรีบใช้งานดิ ไอ้กลัวกระดักเฮ้ยปาเลยปาเลย ปาเลยปาเลย
ป่าป่าอะไร
อ่ะ มันในนี่ไงเมื่อกี้ <coughs> กลัวกับดักใกล้มันไงแล้วถ้าเกิดมันแบบโดนกับดักมันจะตื่นนะ ระเบิดเนี่ยไม่เต็ม damage โอ้ย7 DPS ไอ้เหี้ยโคตรแรง
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ยโอ้ย เหี้ยเรียน เฮ้ย เหลือเท่าไหร่อะเนี่ย
ช่วยด้วย
ช่วยเหี้ยอะไรกูเหลือ ไม่ถึง10 FPS แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเอ้ยกลับมาแล้วว่ะ สูตร
กูโดนเหี้ยอะไรอะ
เจอสูตรกูไอ้เหี้ย
มึงเปิดสูตร30เวนไม่ได้ตลอดอ่ะ
มันเปิดไปแล้วมันก็มันเหมือนเป็นการรีอ่ะกูก็เปิดตลอดแหละแต่กูก็เข้าไปเปิดปิดไอ้ปิดแล้วเปิดใหม่อ่ะมันก็จะรีไปเรื่อยๆอ้าวไอ้เหี้ย
อ้าว
กูวางไว้ยังไง วางแผนการทั้งหมดแล้วกูอะ โอ้โหมันจะโดดขึ้นไปทำเชี่ยอะไรวะ โอ้ย มันเป็นสายธาตุอะ สายธาตุมันยิงไอ้ท่าเหี้ยนี่แรงนะท่าไม่ตายเลย
เดี๋ยวต้องโหดเลยนะ
โอ้ยมันจะลงมาทำเหี้ยอะไรวะ แม่งโดนระเบิดแฟลชดีเลยด้วยสัส มึงรู้ตัวว่าสว่าง ฟันโคตรมันไอ้เหี้ย แม่งกาก อยู่ดีก็ล้ม งงไอ้เหี้ย ตีเหี้ยอะไรกูวะเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
มันไม่หล่นลงมาวะ กูไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
ใช้การไม่ได้แล้วแม่งปรับตัว
วันนั้นแหละ อะไรวะมันไม่โดนเหรอวะไอ้เหี้ย
ปรับตัว
หยุดนะเว้ยหล่นลงมาสักทีดิไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์โอ้ยได้ปลาแม่งเอ้าล้มเฉยเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เมื่อกี้แม่งยังยืนอยู่เลยไอ้เหี้ย
อย่างฮา
ปลาเร็วเกินนะแม่งกำลังกระโดดพอดี แม่งปิง
นั่นโดนกูซัน
แม่งดีเลย
เอ้ยกูเหมือนท่าคอนในมอนฮันเตอร์เตอร์วายอ่ะ แม่งกูตีหัวมันแล้วก็เด่นอ่ะแล้วกูใช้ท่าเดินตีมันซ้ำๆอ่ะมันกับทุบทุบทุบนั่น
ล้มอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ลมโคตรมันนะเฮีย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจุยหมด โอ้ย ลบกัน hitbox ดีนะเมื่อกี้หลบขอบๆไม่โดนนะ โอ้ยชนกูเด่น ยืนโคตรฮาเลยกู แม่งจะตายแล้วมึงดูดิโคตรไวไอ้เหี้ย ไอ้สัส ตีเหี้ยนั่นโคตรนานลาเทียน ถ้าเป็นตัวธรรมดานะกูลาเทียนแม่งตายโคตรไวกูบอกเลย
นั่นคอมโบ
โอ้ยโดนล็อกไอ้เหี้ย โดนล็อก โดนเฮดล็อก กูตายแล้ว ปลาโคตรมันไอ้เหี้ยระเบิดแฟลช
ไม่เห็นโดน
แม่งก็เมา หาปางหาวางกับดักกัน แต่มันน่าจะใกล้เปลี่ยนโซนแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้ย เนี่ยเปลี่ยนโซนแล้วโดดเนี้ย โดดสูงเกินกว่ากำหนดการ ไปนอนด้วยกันมันจะได้เท่ๆมันอยู่ไหนของมันแล้ววะ
เด้งเด้ง ไปไหนของมันแล้วอะ
น่าไปนอนด้วยกันแล้วน่ะอยู่โซนเดียวกันนั่นน่ะ ออร่า ออร่าฟาร์มิ่ง
เออ
100% power โกลาเทียนแม่ง 99% power แล้ว ไอ้ยี่นี่ 1% ปาเลยปาใส่มันเลย ปาระเบิดไอ้ระเบิดใส่มันเลยแล้วล่อมาโดน โคตรเท่ อู้แม่งชอบบินนั่นแหละไอ้เหี้ยนะ โดนดักยากนะ
มาละ
ปาเพิ่มกัน
เออ
มันก็เมา
ลงมาดิวะ
เออกูเดินมาชนน้ำพี่ใหญ่นะ โอ้ยไปไหนเนี่ย ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยสูงเกินในสัตว์ มีทั้งเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายไหมวะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์ เข้าไปตีตอนนี้แม่งตายแล้วถ้าตีตอนนี้แม่งตายตั้งนานแล้ว
เด้ง
เฮ้ยนั่น ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งหมดฤทธิ์ไอ้เหี้ยแม่งนานเกินไอ้สัตว์ ถ่ายรูปกันแม่งเท่ว่ะ แม่งออร่า
ทองกับเงิน
เดี๋ยวแม่งมองไม่เห็นว่ะเฮ้ยมองไม่เห็นสองตัวว่ะถอยออกมากัน เฮ้ยรีบถ่ายก่อนเดี๋ยวหมดเวลาเฮียมีเวลาจำกัดนะ เวลาจำกัดนะ วิ่งแหลกๆอยู่เนี่ย มึงนั่งทำเฮียอะไรมองไม่เห็นตัวมันเห็นแต่กีตาร์เนี่ยแบบยืนไปมึงอะเออ
กีตาร์มันเท่ไง กดนั่งกัน
มันโคตรมันเลยว่ะ
กีตาร์มันเท่อะ
20 fps โคตรแรงแต่มี 3C
ไปทำเฮียอะไรวะแม่งระเบิด
ไฟ จำนวนมาก
รู้เลย รู้เลย
เย้ ตัดช็อตที่มันแหลกออกดีกว่า ไม่คนรู้
ไม่ต้องตัดเท่เท่
ลงเลยดีกว่าต้องตัดคลิป ไอ้เหี้ยนี่โอ้เนี่ยตัวแม่งตัวเล็กสุดจริงด้วยลาเทียนกูว่าแล้วตัวแม่งดูเล็ก
ลงสุดเลยไม่ต้องมีเสียงแล้ว เนี่ยตัวเล็กยังโหดไอ้เหี้ยถ้าตัวใหญ่แม่งตาย
ๆช็อตตี้ นายช็อตตี้จูว่า